เล่นอะไรต่อไปแบตจะหมดอีกแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอรายการครัวกะโหลกโดยข้าวโอ๊ตครับ วันนี้ก็จะทำผัดมาม่าควิก ของที่จะทำครับ ไส้กรอก นี่อร่อยดี ไข่ ซี พี ครับ น้ำมันเครื่องปรุงข้างนอกครับ ตามผมมาเลยครับ แล้วผู้ร่วมชิมของเราครับ
อะไรนะสิบคนจากผู้หน้าตาดีเหรอ
หนึ่งร้อยคนที่ดูดีครับ โอ้
ให้กูเป็นลูกมือปะ
ครับผม ครับ
แต่หน้ากูเหี้ยจัง
นี่คือกระทะ
มึงวาง
ที่จะต้องมาทำนะครับ เอ่อ ตันครับ ขอน้ำด้วยครับ
น้ำ
เอาใส่แก้วใส่อะไร
เอาในห้องน้ำเลยครับ
ไม่ใช่ครับ น้ำน้ำน้ำที่ต้มต้มมาม่าครับ
น้ำแดงนั่นแหละถูกแล้ว
ครับผม แล้วก็
แอลกอฮอล์นิดนึงครับ
อย่าแดกครับ อย่าพูดคำว่าแดกครับ ออกกล้องครับผม
เอาน้ำกินค่ะ
เอาปลักปลักด้วยครับ
แป๊บอยู่ไหนวะ นั่นไง
ไหนงะนั่นไงไหนงะ
ไหนเนี่ย
นี่
อ๋อ พอดีก็ไม่รู้ครับ พอดีก็ยืมสถานที่คุณใช้ครับ ก็
ติดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ต้องต้องติดครับ ถ้าไม่ติดก็อดก็อดแดกกันครับ ทั้งหมดเลย
ลองเปิดดูดิ ขึ้นปะขึ้นไฟปะให้ดูไฟ
เอาขึ้นแล้วครับผม
โอเค
ก็ช่วงนี้ก็รอน้ำร้อนก็ สัมภาษณ์เจ้าบ้านหน่อยครับ ว่าความรู้สึกไงเกี่ยวกับมาครบรอบครับ
งงมากอยู่ดีๆมาตอนเช้า
คุณแนนครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับกับไอ้เชี่ยอ้วนที่อยู่ดีๆบุกบ้านเข้ามา
รู้สึกแบบก็โอเคนะคะ แบบเป็นคนชิลอะค่ะ
โอเคครับผม
มองกล้องเลยค่ะ
ก็ นี่ก็ รอน้ำเดือดครับ นี่ก็คือมาม่า เออคุณตันครับ ผมว่าสามห่อคงไม่พอครับ
อ่ะ
มาม่ากินได้ครับ
ให้เบอร์อีกสองเลย
ตากล้องครับ ชิมครับ
อันนี้มาม่า
ควิกครับควิกเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ครับ เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวออกรายการไม่ได้
นี่ไง มาม่ากึ่งสำเร็จรูป ไม่มียี่ห้อด้วย เพราะเราบังไว้แล้ว
บะหมี่ครับเขาเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาม่าบ้านป้าคุณเหรอครับกึ่งสำเร็จรูป ก็น้ำก็ช้าเหลือเกินนะครับ
มันมันติดยังเอาไป
ก็ไฟติดแล้วแต่หม้อไม่ร้อน
เอาเลยนะ
ครับผมก็ช่วงนี้ พักเบรกสักครู่หนึ่งครับกลับมาเจอกันใหม่ครับ